มาได้มันหาน้ำมากินดู
โอ้ยจะเป็นส่งเมื่อยคือเนาะ
โอ้ยเมื่อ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 ยกูข้าได้เด้อเดี๋ยวนี้มันหามาเท่าใดก็ใส่เบิดจะค่างวดรถจะค่าน้ำค่าไฟอันตากกออยู่บ้านนั่นก็ใส่เงินหมื่นละพันบ่ได้นั่นว่าไปว่าบ้านน่ะเมื่อยวะกูสิหนีไปบวชซะบ่เหรอมันสิได้นอนแซ่บๆแน่หั่นนะ
โอ้ยว่าไปเจ้าก็ได้ไปบวชก็แม่นธรรมดาเด้ออ้ายเอ้ยลูกเด็กตื่นเช้าไปบิณฑบาตคือเก่าย่างอ้อมบ้านพุ่น
เป็นพระนี่ดีเด้หมันมึงเชื่อกูบ่เครดิตพระมันละดีแท้
เครดิตดีจังไดเดี๋ยวนี้อ้าย
ไว้ไปกู้เงินธนาคารเขาอนุมัติไว้คือหยังนี่ตัว
ห่วยอนุมัติไว้จังไดเดี๋ยวนี้ถ้าคนธรรมดาไปกู้ยังยากอยู่
เอากะพระมีแม่ออกคำเนาะ
นั่นแหล้วว้าว ถ้ามีแม่ออกคำ
เออ
เสียควาง
เออ
ห่วยห้อยผู้ใดมาสนองกันอยู่นี่จักกะติกน้ำจักน้ำแข็งพากันถือเลขบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยกะบ่ละเนาะลูกชายข่อยตัวมันกินนั่น
เอาแม่นสันบ่โอ้มันก็สลองคักแต่ว่า
พุ่นเด้นอนอยู่ในเฮือนพุ่นเจ้าอย่าไปว่ามันสลองเด้มันป่ากับเมียมันตัว
เอาแม่นสันบ่โอ้เก่งคัก
เก่งจังไดเดี๋ยวนี้คือเว้าไปทั่วทีปแท้
ห่วยซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่ก็บ่เก่งอีหลีเนี่ยป๋าบ่ได้เด้เมีย
โอ้ยจักสิเก่งบ่เก่งล่ะสามมื้อละมันกินอยู่นี่กินแล้วมันก็เว้าแต่คำเก่าอยู่บ่เซากินเพื่อลืมเธอกินเพื่อลืมเธออยู่หั่น
สามมื้อแล้วว่าติ
เออ
กินเพราะลืมเธอ
แม่น
แล้วมันลืมมันจะบ่ละบาดนี่
บ่
เอา แล้วอีมันไปได้บาดนี่มันได้กินจักแก้วอยู่บ่
เฮ้อ
เอา ว้า อีอันนั้นบ่ได้กินจักแก้ว
เออ
แน่เขาก็ลืมมันได้ซะน่ะ
จักมันแล้ว
กาน้ำฮ้อนเดือดละบ่เท้า
กะสิเดือดแล้วตัวเสียบปลั๊กไว้แต่โดนแล้วแหม
ส่งกาแฟกินก่อนนะ มื้อนี้คืออากาศดีแท้วะเสียงโดเออมันหยังล่ะป๋ายืมกาแฟจากช่องแน่นะมาเอาป๋ามาเอานี่นี่ว้าย มันหยังอีกเนาะบาดนี่โอ้ยบักแชงโด เอาอิหยังติดหน้าข่อยบ่มึงก็เบิ่งนะปากมึงไปซ่องกระจกไปห่วยกูไปละเขามาเบิ่งให้ข่อยดูนี่มันไม่หยังติดปากข่อย
ไสล่ะว้าย ยาแหละ
เอ้ามันติดปากข่อยได้จังไดบาดนี่
ผู้หนึ่งสิเอาลูกออกนมผู้หนึ่งบัดมาดูดอวย
ว้าย โอ้ยก็บ่บอกกันเนาะแล้วปล่อยให้เขาหัวขวนข่อยอยู่เฮ้ยชั่วคัก
โอ้ยข่อยก็ลืมสังเกตเนาะ
จนสิค่ำแล้วเพิ่งสิมานึ่งข้าว
เออคันเจ้าหิวข้าวเจ้าก็กินก้อนก็ได้ตัว ข้าวก็อยู่ในติ๊บพุ่นเด้
เว้ยคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาเมื่อยจังได๋สิมาให้กินข้าวเย็นอยู่นี่ก็ของอยู่เฮือนอยู่ซ่านซื่อๆก็บ่รู้จักอุ่นไว้ กินข้าวฮ้อนๆตัวจังแซ่บแหมสิมาให้กินข้าวเย็นจังซี่บ่
เออเดี๋ยวค่อยสิเวฟให้เดี๋ยวนี้แหละสั่นข้าอยากได้ไวหัน
เอาไปเวฟบ่ต้องไปนึ่งดอกมันซ่าโพดเฮ็ดอีหยังก็บ่เบิ่งเวลาเวลาเว้ยบ่แม่นทายแต่เลี้ยวอยู่หมดมื้อนั่นบ่
โอ้ยจะแม่นจมเก่งเนาะ
แล้วเราบ่อยู่นี่
แล้ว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 เอานี่อายทวนๆเลย
เออจังซี่ได้แม่เว้ยคำมาแรงมากกว่าหัวจักอุ่นไว้ได้แม่ โอ้ยเขาคือฮ้อนแต่ว่า โอ้ย
เอา เจ้าเป่าเฮ็ดหยัง
ห่วยเป่าตัวมันฮ้อนแหม
เอาบอกเมื่อกี้นี่ว่าอยากกินข้าวฮ้อนบ่แม่นบ่
เออก็ว่าจังซั่นแล้วอันนี้ฮ้อนก็ฮ้อนโพดเว้ย
มาเป่าหาชิแตกให้หยังสั่นคันอยากกินข้าวเย็นเจ้าจะให้ค่อยเวฟเฮ็ดหยังอย่าเป่าเด้สั่นพากูจะใส่แต้หูได้นี่